การใช้ iPhone ดู DVR Series 9003 จากแอปพลิเคชันนะครับ แอปตัวนี้เป็นรุ่น Professional สามารถจะแสดง Server List ได้ ลูกค้ามี DVR รุ่นนี้ที่บ้านที่โรงงานที่ออฟฟิศสามารถเลือกที่จะ Connect ได้อย่างง่ายดายไม่ต้องพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ใหม่ โดยการเลือกไปที่ เครื่องที่ต้องการ Username Password จะกรอกมาให้เราพร้อมเลย เพียงแค่กด Login เท่านั้นเอง ครับนี่คือหน้าจอ main menu หลัก การดูภาพสดให้ไปที่ปุ่มตรงกลาง Live ครับสามารถแสดงภาพได้สูงสุด 4 กล้องใน 1 หน้าจอ สัญลักษณ์ด้านล่างจะแสดงถึง การบันทึกที่เกิดจาก motion หรือ Alarm Sensor เป็นแถบสีเหลืองพร้อม เสียงเตือนและ ตัวเครื่องสั่น ส่วนสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์บอกว่า Video Loss เราสามารถเลือกที่จะ ดูทีละกล้องได้โดยการ double tap และนี่คือความเร็วภาพที่ได้นะครับ สามารถที่จะดูในแนวนอน Landscape Mode นะครับ พร้อมกับทำการซูมเอาขึ้นมาได้ เช่นเดียวกับการดูภาพทั่วๆไป หรือว่า double tap อีกครั้งหนึ่งก็จะกลับไปสู่โหมด 4 ภาพ เมื่อเข้ามาในดูในแต่ละกล้องจะมีแถบเครื่องมือด้านล่าง แถบเครื่องมืออันนี้คือ การควบคุมกล้องที่เป็น Pan Tilt Zoom สามารถที่จะสั่ง ให้กล้องแพนไปทางซ้าย ก้มลง ครับหมายรวมถึงสามารถปรับ speed ในการ pan tilt ของกล้องได้ด้วย ครับ เช่นดังนี้เป็นต้น รวมถึงมีทั้งชุดคำสั่ง เรียกคำสั่ง preset ตำแหน่งต่างๆ เช่นตำแหน่ง preset ที่ 1 ยิงคำสั่งเข้าไป กล้องก็จะกลับไปคืนตำแหน่งที่ 1 ให้ ทีนี้กด return เพื่อกลับไปเมนูหน้าจอ เดิมนะครับ จะมีแถบเครื่องมือ snapshot เป็นการถ่ายภาพนิ่งภาพนี้เฟรมภาพนี้เอาไว้ หรือปุ่ม Record ก็สามารถจะ Record เป็น ไฟล์วิดีโอจะมีคำว่า REC ขึ้นมาที่มุมขวาของภาพ ครับ เราสามารถที่จะเลือก Record กล้องแต่ละกล้องได้ โดยการเลือกที่กล้องตัวนั้นเป็นกรอบสีแดงแล้วกด Record เช่นนี้ครับ โอเค เมื่อเราดูภาพสด แล้วเราต้องการจะกลับไปดูภาพที่เราทำการบันทึกเอาไว้ กดปุ่ม Return ออกจากเมนูภาพปัจจุบัน อันนี้คือการดูภาพนิ่ง Image คือภาพนิ่งที่เคยถ่ายเอาไว้ ทั้งหมดจะเรียงเป็น photo album มาทำการซูมได้เหมือนอัลบั้มทั่วๆไป ลบทิ้งครับ หรือว่าดูภาพวิดีโอ แบ่งเป็นกล้องแต่ละ Channel นะครับ เช่น Channel 4 ทำการ record เอาไว้เมื่อสักครู่เป็นไฟล์นี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำการ slow motion speed ลงถึง 0.2 เท่า หรือว่าเร่ง speed เดินหน้าได้ถึง 8 เท่า หรือกดหยุดชั่วคราวครับ ไฟล์ที่ได้นี้จะเป็นไฟล์ MP4 เก็บไว้ใน memory ของ iPhone ส่วนต่อไปก็จะมีเรื่องของ log สามารถที่จะตรวจสอบรายการเหตุการณ์ต่างๆ ที่ตัว DVR ได้ อย่างเช่น User Operation นะครับ ตัวนี้คือมีการ Admin Login Logout จากเครื่อง iPhone ไปตอนไหนบ้าง Video Loss Alarm เช็คว่ากล้องเบอร์ 3 เคยมีสัญญาณภาพขาดหายไปเมื่อไหร่บ้าง อย่างนี้เป็นต้น ในส่วนของ Server List ก็สามารถที่จะ edit ชื่อ Server Name ได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง Username Password ที่เราจะฝังเอาไว้ในชื่อเซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวครับ Setting ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกว่าจะเก็บไฟล์วิดีโอไว้ไฟล์คลิปละกี่เมกะไบต์ แล้วก็แสดงภาพเป็นแบบ 1 ภาพหรือ 4 ภาพสูงสุด แล้วก็มีสัญญาณเสียง alert เตือนเมื่อมีเหตุ alarm motion หรือ sensor alarm แล้วก็ shake คือตัวเครื่องสั่นแจ้งเตือน Information แสดงสถานะชื่อเครื่อง DVR เวอร์ชันของ DVR และส่วนของเวอร์ชันของตัวซอฟต์แวร์ในตัวโทรศัพท์ อันนี้เป็นต้น ขอบคุณครับ